รายการมวยครับโอ้เรียงกันมาเลยครับ
มีทั้งมวยต้นกล้า มีทั้งมวยดังมวยสั่งมวยเสริมมวยเพิ่ม จัดหนักมาเลยอ่าดูยกสามของหนักมาแล้วมะนาวหวาน
ใช
หนัก่หนักมาแล้ว
ของ โอ้
เอาละ มีกดมีตีมีอัดมียัด เน้นๆเลย
ทะลุ มีโอกาสมีโอกาสได้
ยกสาม
มีโอกาสได้หงายท้องครับเพราะว่าต่างคนต่างมีดีนะ
สั่งจังหวะกันอยู่ครับ มีเข่าเสียบ ล็อกมงในตี
โอ
มีโชค้เข่าขา ดาบเทวดาเอ้ามีโชคพยายามจะเด้งด้วยเข่าขา ตีเข่าขานี่
อ้าวมาแล้วเข่าขวาครับเอาเข่ากับศอกแล้ววันนี้
เออเป็นมวยที่ รับจ้างตีเข่ามีโชค้
โอ ยโอ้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 ย
เข่าในล้วนๆมาแล้ว
อย่านะอย่านะอย่าเผลอนะ
เอา เอา ซ้ายของดาบเทวดาเตะซ้าย
อ้าวต่างคนต่างมีของดีครับเอาของดีมาโชว์กัน
มีโศก
มาแล้ว
ดาบเทวดา มีโชค
เอาเอาเอา
พยายามหาจังหวะอยู่ครับ ล็อกแน่นๆ
ลากมา
กดแล้วก็แทง มีโชค วันนี้มีโชคไหมเอ่ยอ้าวซ้ายอีกดอก
แต่ละ ชุดนี่จัดใหญ่ๆเต็มๆมาคำใหญ่ๆมาเอาต่อยซ้ายแล้วแทงมา
อย่าหมดนะดาบเทวดา
ไอ
มีโชคในประเทศปอดใหญ่ครับเอ้าศอก
้
ว่ายหน้าค้ำยันดันหน้าไล่ขาไล่แขนกันอยู่ครับ
โอ้ใช้
เออโอ้ศอกไปแล้วดาบเทวดา
ใช้ ใช้พลังเยอะนะอาจารย์นะ
เอ อ กำลังเนี่ยเยอะเลย
โอ้โอ้ย
มีโชคก็พยายามจะฟันศอกคืน
อ้าวมีดีมีดีมีดีเอา
เออ เอาละเอาละ
อ่า
ใครจะหนักกว่าครับมะนาวหวาน
ใช่จังหวะนี่ เผลอเป็นเป็นล่วง อ้าวมาแล้วเว้ย
ศอกเอ้าศอกคืนมันไม่ยาก
ดาบคนละเล่มดาบคนละเล่ม
มันไม่ยากครับเอาเข้าคืนศอก
โอ้ ยโอ้ย
เออนี่เอามา
เอาเอามืออย่าตกนะ
ศอกมา เอาดันแทง โอ้โห
โอ้โหส่งคู่เอกคู่เอก
เอายัดไส้คืน เสียบ เออแช่ไว้ก่อนครับมีโชคเนี่ย โอ้โหมัด
เอา มีมีโชค
เฉียวเฉียว ล็อกคอคีบคีบเสียบโอ้
โอ้
สองเม็ด
ยโอ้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 ย
โอ้ จบเลยครับ
หนักหัว
จบเลยสองเม็ด
โอ้ลืมฮะ
เรียบร้อย โรงเรียนจีนโอ้จบเลยโอ้ยสองเม็ดสองเม็ด
โอ้โห จังหวะที่
โอ้โห
หายใจไม่ทันด้วยครับ
ดอกแรกนี่ก็ค่อยๆสุดรูดลงไปแล้วก็แถมอีกดอกเม็ดนี้จบเลยครับเช็คบิลเลยครับ อ่าวันนี้ขอบคุณมากครับ โอ้โหมีโชคเจริญคนหลักวันนี้มีโชคจริงครับ
โอ้ ชู ชูมือขึ้นฟ้าเลยครับ
โอ้โห หนักๆเนื้อๆดาวเทวดาก็ทนไม่ได้ครับโดนหนักเหลือเกินอ่ะคู่สุดท้ายว่าไงครับ
แล้วก็ขอโทษขอโพยกันอ่ะน้องมีโชค วง